นั่นไงเราเดินอ้อมไปใกล้ๆเขาหลังเขานะ
ว่าถือนี่ให้ว่า ถือแป้งเลย ระวังร่วงนะ
ด้านหน้าไว้เลยครับด้านหน้าไว้เลยครับ แต่ด้านหน้านั้นก้าวขาไวนิดนึงนะ นะครับพยายามก้าวขาไวขึ้นเลยนะครับในนรกนั้นยืนนานไม่ได้นะครับ ก้าวไวขึ้นเลยฮะอย่ายืนถ่ายรูปนะครับในสะพานเล็กๆนะ ในสะพานเล็กๆนั้นถ่ายได้แต่ต้องถ่ายด้วยเดินด้วยครับอย่าหยุดนะ นะครับพญามัจจุราชยืนถือดาบชี้หน้าเราอยู่ นะครับผู้คุมจิตวิญญาณแห่งความตายนะ นะครับจากนั้นเราผ่านความตายแล้วเราก็มุ่งหน้าสู่แดนแห่งการหลุดพ้น นะครับนั่นคือสวงสวรรค์ด้านบน นะครับขึ้นถึงด้านบนแล้วครับถุงพลาสติกนะกับเจ้าหน้าที่คนละหนึ่งใบนะ
อ่าดูตามมามองกล้อง ฮัลโหลเป็นไงบ้างมีความสุขไหมวันนี้
นะครับพอใส่รองเท้า นะครับเที่ยวกันในโบสถ์ออกประตูหลังไปเลย
สนุกไหมครับ
นะครับท่านไม่ได้ดูภิกษุนะ นะครับ ปกติเราเข้าไปจะไปนั่งไหว้พระ
จ๋า
ตอนนี้ไม่มีโอกาสได้นั่งนะครับ เข้าด้านหน้าออกด้านหลังไปเลยนะ นะครับด้านบนนั้นถ่ายได้นะแต่อย่าทิ้งอย่าจับด้วยลายศิลปกรรม ห้ามจับห้ามทิ้ง